สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้วันที่2นะคะที่2เดือนกรกฎาคม 2565 วันนี้ไร่ด้วยสองมือแม่ก็จะมารีวิวอินทผลัมนะคะ อันนี้เป็นสายพันธุ์เหลืองภูฝ้ายนะคะ เพาะเมล็ดกายดีเราตั้งชื่อให้เหลืองภูฝ้าย วันนี้มารีวิวนะคะ สายพันธุ์นี้ เนี่ยอย่างเขียวๆเนี่ย สายพันธุ์นี้บอกได้เลยอร่อยหวาน เนื้อแน่นกรอบฉ่ำน้ำหวาน นะคะ จะชิมให้ดู นะคะ หวานกรอบ อร่อยค่ะ เนื้อสัมผัสเขาอร่อยกรอบ เนื้อแน่นฉ่ำน้ำแล้วก็หวาน อันนี้ลูกเขายังไม่ได้สุกนะคะ ไม่ได้สุกมากเพิ่งจะเข้าสี ตูดเขายังเขียวๆอยู่นะคะท่านผู้ชม ตูดยังเขียวๆอยู่ แต่ว่า เขาไม่มีรสฝาดเลยนะคะ สายพันธุ์นี้ อร่อยมาก เนื้อแน่น หวานมาก เดี๋ยวเราจะมาชิมบาฮีเหลืองเพาะเนื้อเยื่อ นี่ค่ะ เท่ากัน บาฮีเหลืองน่าจะสุกกว่า นะคะ แล้วบาฮีเหลืองสุกประมาณนี้ยังมีรสฝาดนะคะ แต่อันนี้ไม่มีรสฝาด บาฮีเหลืองกรอบ แล้วก็ติดฝาดนิดหน่อย เขาจะเนื้อไม่ค่อยแน่น เขาจะเนื้อฟูๆค่ะ บาฮีเหลืองกรอบฟู แต่อันนี้เขาจะเนื้อแน่น อันนี้ยังไม่ติดฝา อันนี้ไม่ติดฝาเลย นะคะท่านผู้ชม เนื้อสัมผัส โดยส่วนตัวนี่ชอบพันธุ์นี้มากกว่า เพราะว่าเขา เนื้อแน่นกรอบฉ่ำน้ำแล้วก็หวาน บาฮีเหลืองนี่ถ้าประมาณนี้ที่สุกประมาณนี้เขายังติดฝาด แล้วเขากรอบฟูบาฮีเหลืองแต่อันนี้จะเนื้อแน่นกรอบ หวานชอบอันนี้มากกว่า อันนี้อร่อยกว่าหวานกว่า ถ้าสุกมากคงจะหวานน่าดู มาท่านผู้ชม มีลูกหนึ่งที่สุกมากเนี่ยค่ะ สุกจนตูดดำแล้ว เดี๋ยวนี้จะลองชิมนี้ หวานเนื้อแน่น อร่อยค่ะพันธุ์เนี้ย เราตั้งชื่อให้เหลืองภูฝ้ายนะคะเป็นสายพันธุ์ใหม่ ของที่สวน ปีนี้เขาออกแค่ทลายเดียว จริงๆแล้วเขาดกกว่านี้นะคะท่านผู้ชมแต่เราเด็ดชิมจนหมดเราไม่ได้แต่งลูกเราเพราะว่าเขาออกทลายเดียวเราเหลือไว้หมดเลย เหลือไว้หมดเลย เขามีหน่อด้วยเราปลูกในที่โนนน้ำเขาไหลลงไปหมดเขาก็เลยไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่ ถ้าลูกสมบูรณ์น่าจะใหญ่กว่านี้ นี่ค่ะเขามีหน่อเราตอน เรากำลังตอน ในหน่อของเขา นี่ค่ะ สายพันธุ์นี้อร่อยค่ะ โดยส่วนตัวชอบ จนกิน จะหมดทลายอยู่แล้ว แม้แต่ลูกเขียวๆเขาก็ไม่ฝาดนะคะสายพันธุ์นี้ เป็นเพราะเมล็ดกายดีอีก1,000ของที่สวนนะคะ นี่ก็นำสายพันธุ์ใหม่มารีวิวให้ท่านผู้ชมดูนะคะ พันธุ์ดีๆก็น่าปลูกไว้นะคะท่านผู้ชมพันธุ์รสชาติอร่อยของที่สวนมีพันธุ์อร่อยหลายสายพันธุ์แต่อันเนี้ยหวาน สายพันธุ์นี้หวานมาก ตั้งแต่ลูกเขียวๆไม่มีฝาด นะคะ เนี่ยลูกเขาจะเป็นลักษณะนี้ เพราะนั้นยังไม่สุกมากนะเนี่ยเขาก็ยังหวาน โอเคนะคะท่านผู้ชม วันนี้ก็ลาท่านผู้ชมไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะเดี๋ยวเราคลิปหน้าเราจะลงสายพันธุ์ ต่างๆให้ท่านผู้ชมทยอยลงให้ท่านผู้ชมดูนะคะ ว่าเพาะเมล็ดที่สวนเกือบ 90% นะคะของที่สวนที่ปลูก ด้วยเมล็ดนะคะกายดีประมาณ 90% อร่อยเกือบทุกต้นนะคะ แล้วเราจะเปิดให้ชมสวนประมาณ น่าจะเป็นกลางเดือนหน้า นะคะท่านผู้ชม โอเควันนี้ก็ลาไปก่อนเจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ